สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ 10 มกราคม 2555 ราคาทองคำเมื่อวานแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆ ยังไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านตรง 1,665 ดอลลาร์ขึ้นไปได้ ปิดตลาดเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำ ปิดที่ 1,657 ดอลลาร์ ลดลงไป 1.21 ดอลลาร์ ราคาโลหะเงินปิดที่ 30.34 ดอลลาร์นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับวันก่อนนะคะ ประเด็นที่กระทบกับราคาทองคำนะคะก็ยังไม่มีนัยสำคัญนะคะเมื่อคืนนี้ ทางสหรัฐอเมริกาแล้วทางยุโรปก็ไม่ได้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมานะคะมีฝั่งทางของไทยเองนะคะแบงก์ชาติมีการประชุมนะคะแล้วก็มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมก็คือ 2.75% มองว่าอัตราดอกเบี้ยระดับนี้นะคะเหมาะสมกับเศรษฐกิจไทยนะคะมองว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะออกมาดีกว่าที่ประเมินไว้ตอนแรกนะคะเราก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยปี 55 แล้วก็ปี 56 เนี่ยนะคะอาจจะสูงกว่าที่แบงก์ชาติเคยประเมินไว้ มองว่าธุรกิจหนี้ในยุโรปหรือว่าความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังมีอยู่นะคะแต่ว่า ก็น่าจะไม่กระทบรุนแรงกับเศรษฐกิจของเรามากมายนะคะตรงนี้ก็ส่งสัญญาณที่ดีนะคะถ้าเป็นตลาดหุ้นเนี่ยก็มองว่าก็ยังน่าจะสดใสอยู่นะคะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะก็จะมามีผลกับ ค่าเงินบาทนะคะเราก็จะมามีผลกับราคาทองแท่งในประเทศเราก็ราคาโกลด์ฟิวเจอร์นะคะ อัตราดอกเบี้ยที่แนวโน้มอย่างทรงตัวนะคะจะทำให้ค่าเงินบาทนะคะค่อนข้างที่จะทรงตัวเราก็จะไม่มีผลทางลบนะคะกดดันกับราคาทองคำในประเทศเราก็ราคาโกลด์ฟิวเจอร์นะคะเพราะปีที่แล้วนะคะ ผลตอบแทนจากการลงทุนในทองแท่งเนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะน้อยนะคะเมื่อเทียบกับการลงทุนในทองตลาดโลกนะคะที่ให้ผลตอบแทน 7% แต่ว่าทองแท่งในประเทศเนี่ยเจอค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะคะก็เลยให้ผลตอบแทนแค่ประมาณสัก 2.5% นะคะ ต้องบอกว่าทิศทางค่าเงินบาทนะคะส่วนหนึ่งก็จะเกี่ยวโยงไปเรื่องกับเงินทุนที่ไหลเข้ามาลงทุน จากนักลงทุนต่างประเทศในตลาดหุ้นนะคะถ้ายังมีทิศทางที่มีเงินไหลเข้ามานะคะจากมาตรการ QE ของประเทศต่างๆเนี่ย ค่าเงินบาทก็ยังมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นได้นะคะตรงนั้นก็อาจจะเป็นประเด็นที่นะคะกดดันกับราคาทองแท่งในประเทศนะคะ ส่วนเย็นวันนี้นะคะก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปนะคะซึ่งตลาดคงให้ความสนใจกับการประชุมธนาคารกลางยุโรปนะคะคาดว่า น่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมก็คือ 0.75% นะคะถึงแม้ว่า ทางตลาดนะคะ อยากที่จะให้ทางธนาคารกลางยุโรปนะคะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงก็ตามนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจของยูโรโซนนะคะก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะหดตัวลงได้ต่อนะคะตรงนี้ต้องฟังดูนะคะว่าทางธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB น่าจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตหรือเปล่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มยูโรโซนนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะมาตรการต่างๆที่จะประกาศออกมาเนี่ยจะมีออกมาหรือเปล่านะคะซึ่งเรามองว่าน่าจะไม่มีการประกาศมาตรการใหม่เพิ่มเติมนะคะหลังจากที่ปีที่แล้วธนาคารกลางยุโรปเนี่ยมีการประกาศมาตรการซื้อพันธบัตรนะคะอย่างไม่อั้นนะคะสำหรับประเทศที่มีปัญหาต้นทุนการกู้ยืมเงินที่สูง นะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้อาจจะไม่ได้มีการประกาศอะไร เพิ่มเติมนะคะมองว่าราคาทองคำ น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบทางเทคนิคเป็นหลักนะคะกรอบการเคลื่อนไหวก็ยังน่าอยู่ใน 1,640 ถึง 1,665 ดอลลาร์นะคะแนวต้านยังอยู่ที่เดิมนะคะตรง 1,660 ถึง 1,665 ดอลลาร์นะคะอาจจะเป็นแนวต้าน ที่แข็งแกร่งอยู่ในช่วงนี้นะคะเพราะเป็นแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่200 วันนะคะรวมถึงเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นด้วยนะคะ10 วันด้วยตรงนี้ก็เลย กดราคาทองคำไม่ให้ไปไหน นะคะแล้วก็จริงๆก็มีมุมมองจากโบรกเกอร์ต่างประเทศรายหนึ่งนะคะโซซิเต้เนี่ยนะคะเมื่อ2วันก่อนก็มีการ ปรับลดประมาณการราคาทองคำเฉลี่ยในปีนี้ลงนะคะเหลือ 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะจากเดิมเนี่ยให้ไว้ 1,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่นะคะ ส่งสัญญาณที่ทางลบกับราคาทองคำอยู่นะคะ ก็มองว่าแนวต้านตรง 1,660 ถึง 1,665 ดอลลาร์ก็อาจจะต้องระวังว่าจะมีแรงเทขาย ออกมาบ้างนะคะตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสามารถผ่านแนวต้านที่แข็งแกร่งตรงนี้ขึ้นไปได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ 1,677 แล้วก็ 1,680 ดอลลาร์นะคะ แนวโน้มจริงๆต้องบอกว่าทางเทคนิคก็มีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวได้นะคะโลหะเงินนะคะ ถ้าสามารถผ่านแนวต้านตรง 30 ดอลลาร์ 50 เซนต์ขึ้นไปได้นะคะตรงนี้ก็แนวโน้มสดใสขึ้นนะคะเราก็จะ ปรับตัวขึ้นสู่แนวต้านที่ 31 ดอลลาร์ได้นะคะ ส่วนการลงทุนใน Gold Futures นะคะก็มองว่ามีแรงเทขายออกมาตรงแนวต้าน 1,660 ถึง 1,665 ดอลลาร์นะคะแต่ว่า สัญญาณเทคนิคก็ยังมองว่าราคามีแนวโน้มที่จะ ฟื้นตัวได้ต่อนะคะแต่ว่าก็อาจจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะถ้าทางเทคนิคบอกว่าก็ยัง ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวันก่อนนะคะเพราะราคาก็ค่อนข้างจะนิ่งๆอยู่ตรงประมาณ 1,660 นะคะ มองว่าแนวรับนะคะจุดที่ให้เข้าไปซื้อเก็งกำไรนะคะก็จะขยับสูงขึ้นมานะคะอยู่ที่บริเวณ 1,645 ถึง 1,650 ดอลลาร์นะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ 1,640 ดอลลาร์นะคะมีจุด cut loss ปิดชนะตัดขาดทุนฝั่งซื้อถ้าเกิดราคาทองคำปรับฐานลงต่ำกว่า 1,625 ถึง 1,630 ดอลลาร์นะคะใครอยากเปิดค้าขายนะคะดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 1,665 ดอลลาร์อาจจะเปิดค้าขายนะคะเราก็ อาจจะรอดูนะคะปรับตัวลงมาสัก10 ดอลลาร์ก็อาจจะปิดค้าขายนะคะราคาทองคำต้องยอมรับว่ายังค่อนข้างจะผันผวนนะคะส่วน Silver Future นะคะก็เห็นว่ามีแรงขายกลับออกมาค่อนข้างจะเยอะตรงแนวต้าน 30 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะคะ จุดที่ให้เข้าไปเปิดซื้อสำหรับ Silver Future นะคะรอให้ราคาของเงิน ปรับฐานลงมาตรง 29.80 ถึง 30 ดอลลาร์นะคะตรงนั้นเข้าไปเปิดซื้อได้ เราก็มีจุดปิดชนะตัดขาดทุนนะคะฝั่งซื้อถ้าเกิดราคาเงินปรับตัวลงต่ำกว่า 29 ดอลลาร์ 50 เซนต์ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ